Turt It Out อี พี ที่แล้วครับเราพาทุกคนไปพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับขยะที่ส่งผลต่อเต่าทะเล โดยจากสถิติการเก็บขยะริมชายหาดและขยะตกค้างในระบบนิเวศทางทะเลครับผม พบว่าในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบปริมาณขยะถึง หนึ่ง ล้านกว่าชิ้นต่อปีเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับไมโครพลาสติกที่นับไม่ได้นะฮะ และแน่นอนครับพอเราพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย Turt It Out อี พี นี้ไม่มีเต่าครับ
สองสาม ว่า อ๋อขอโทษ
วันนี้เรากลับมาที่ชลบุรีอีกครั้งครับผมพาทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกับรัฐวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์รักทะเลเสน่ห์บ้านอำเภอ ซึ่งเขาเนี่ยมีแนวคิดในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความยั่งยืนไปพร้อมๆกันนั่นเอง
ครับ สวัสดีครับ ผม อนุสรณ์สายนภา เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์รักทะเลเสน่ห์บ้านอำเภอนะครับ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเราเนี่ยเราจดทะเบียนก่อตั้งกันเมื่อประมาณปีปลายปีหกสี่กลางปีหกสี่ แต่ก่อนที่จะเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ย เราทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมานานมาก แล้วทั้งเก็บขยะทะเลทั้งเรื่องของน้ำเสียเรื่องของป่าชายเลน นี่พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เริ่มเห็นมันเล็งเห็นว่าเฮ้ยขยะเราทิ้งอย่างนี้ไม่ได้ นี่พอขยะทิ้งอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีหนทางไป แต่เราก็พยายาม บอกให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องเลิกผลิตขยะ ปัญหาหัวใจของมันเลยคือต้องไม่ผลิตขยะ
ฟังดูยากใช่ไหมล่ะครับกับการที่เราเนี่ยจะเลิกผลิตขยะได้ แต่อย่างที่บอกว่ารักทะเลเสน่ห์บ้านอำเภอเนี่ยมีแนวทางที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความยั่งยืน ซึ่งวิธีการที่เราเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้ คือการอัพไซเคิลและสร้างมูลค่าให้กับขยะทะเลนั่นเองครับ
วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ย ถ้าใครมาดูงานเล่าโปรแกรมให้ฟังเนาะ วิสาหกิจชุมชนเราเนี่ยใครมาดูงานเนี่ยถ้าอยากเก็บขยะด้วยเราจะพาไปเก็บขยะที่ชายหาด ให้เรียนรู้การเก็บขยะการแยกขยะเก็บยังไงไม่ต้องมานั่งแยกอีกเสร็จแล้วขยะเอามาเนี่ย ก็เขาจะได้เห็นว่าขยะที่ถูก เอามาแล้วแยกเนี่ยมีอะไรบ้าง มาที่นี่เขามาฟังบรรยายเรื่องของการจัดการขยะเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ก็จะลงฐานต่างๆที่ทำงานเนาะ ฐานแรกที่เราให้เขาเรียนรู้ก็คือ การ ประเพณีวัฒนธรรมของคนที่นี่ อันที่สองก็คือการเอาถุงพลาสติก หูหิ้วที่คนทิ้งกันเนี่ยมาตัดเป็นพวงมโหตรสมัยก่อนก็ใช้กระดาษแก้วทำ แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีกระดาษแก้วแต่เราก็ประยุกต์ว่าเฮ้ยถ้าขยะมันเหลือถุงพลาสติกมันเหลือเราเอามาให้เขาทำพวกนี้ไหมเสร็จแล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของถุงพลาสติกนอกจากตัดพวงมโหตรได้แล้ว ถุงพวกถุงน้ำแข็งแพ็คน้ำหรือพลาสติกหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถเอาไปอบ อบเพื่อจะให้มันเป็นน้ำมันได้น้ำมันดีเซลน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินได้ฐานต่อไปก็เป็นเรื่องของการบดพลาสติก บดฝาขวด ว่าฝาขวดเรามาแล้วมันต้องล้างต้องขัดต้องให้ทำความสะอาดมันยังไงแยกสียังไงเสร็จแล้วก็บด บดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ฝาขวดที่บดแล้วเนี่ยเอาไปทำเป็นจานรองแก้วได้ ก็จะเป็นฐานอีกฐานหนึ่งเป็นฐานการทำจานรองแก้ว กับทำกระถางต้นไม้ก็คือ ทำยังไงเป็นกระถางต้นไม้ทำมันก็จะมีอีกฐานหนึ่ง นะครับเก้าอี้ตัวนี้ก็ทำมาจากฝาขวดน้ำดื่ม ใช้ประมาณ สองหมื่น กว่า
อย่างที่เห็นว่าการ upcycle สามารถสร้างมูลค่าให้ขยะ ไม่ให้ขยะในชีวิตประจำวันของเราถูกปล่อยไปอย่างสูญเปล่า แต่สุดท้ายไม่ว่าจะสร้างมูลค่าได้มากแค่ไหนเนี่ย การนำขยะมาแปรรูปก็อาจไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ตรงจุดอยู่ดี ขยะพวกนี้และกลุ่มเสน่ห์บ้านอำเภอกำลังบอกพวกเราว่า สุดท้ายพลาสติกที่พวกเราใช้ก็ไม่ได้หายไปไหน แค่รอเวลาที่จะย้อนกลับมาทำลายสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เท่านั้นเอง
ผมย้ำเสมอว่า เราไม่ได้มีความสุขกับการแปรรูปเนาะ เราไม่ได้มีความสุขกับการแปรรูป การแปรรูปมันก็ มันก็ขยะมาแปรรูปไปแปรรูปไปมันก็ไม่ได้เป็นการลดขยะเลยเลย ซึ่งที่เนี่ยบางคนถามว่ารับซื้อขยะไหมเราไม่ได้รับซื้อขยะ เพราะว่าถ้าเรารับซื้อขยะทุกคนก็จะเอาขยะมา ขายที่เราแล้วทุกคนก็จะผลิตขยะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ขยะมันต้องหมดไปโรงงานเราต้องปิด มีคนถามว่าอุ้ยแล้วเดี๋ยวอีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าก็ต้องปิดไงเราอยากปิด เพราะการปิดโรงงานคือความสำเร็จของเรา เพราะไม่มีขยะแล้วเนาะ ไม่มีฝาขวดน้ำดื่มมาให้เราแล้วเราจะอยู่ทำอะไร ไม่มีขวดพลาสติกมาให้เราทำแล้วเราจะอยู่ทำอะไร เพราะว่าทุกคนแบบอ๋อมาเที่ยวมาจากกรุงเทพเอาน้ำมาดื่มเองไม่ต้องมาซื้อน้ำ เราอยากให้เป็นแบบนั้น สิ่งที่เราสิ่งที่เราหวังก็คือ คือประโยชน์ที่ผมเห็นก็คืออย่างนี้แหละเอามาแปรรูปเอามาเพิ่มมูลค่า แต่มันไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายที่หนึ่งของเราครับ
สุดท้ายนี้ก็คงต้องตั้งคำถามแหละครับว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราทุกคนเนี่ยตระหนักได้ถึงการใช้พลาสติกให้น้อยลงในทุกๆวัน เพราะอย่างที่บอกว่าความสำเร็จของโรงงานเนี่ยไม่ใช่แค่การปิดตัวเอง แต่คือการที่ปัญหาขยะในสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยหมดไป ซึ่งไม่ใช่ความรับผิดชอบของโรงงานหรือใครคนใดคนหนึ่งครับ แต่เป็นของเราทุกคน สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการ upcycle หรือลดการใช้ขยะแบบใดก็แล้วแต่ ขอฝากความรับผิดชอบนี้ให้คุณผู้ชมทุกคนด้วย จนกว่าเราจะได้เล่ากันใหม่ Turt it Out สวัสดีครับ
เราเลยมีคำกล่าวไว้สำหรับ เป็นคำขวัญของของโรงงานเราของวิสาหกิจเราว่า วันที่เราประสบความสำเร็จคือวันที่โรงงานเราปิดเพราะไม่มีขยะแล้ว นั่นคือเราสามารถทำให้คนรู้ว่า คุณต้องไม่ผลิตขยะ